ยื่น
คนที่ถ่ายคลิปเนี่ยเขาเอามาลงใน TikTok
ทะเบียนไม่ติด
เป็นรถบรรทุกพ่วงแบบนี้ขับแช่เลนขวาแล้วก็ใช้ความเร็ว
อ้าว สารยาครับว่าไงครับ
นะถนนมันคือมีแค่สองเลนแบบนี้ชุมชนคือพื้นที่สภ.พุทธมณฑล
ว่าไงครับทะเบียนไม่ติดว่าไงครับ
คนก็บอกหวาดเสียวสิมันจะมีอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่า
สภ.
แล้วเจ้าของโพสต์เขาระบุในคลิปว่าพิมพ์นิยม
พุทธมณฑล
พิมพ์ขยะสภ.พุทธมณฑลส่งเข้าประกวด
ค่ะ
ยื่น
คลิปนี้คนแชร์ออกไปเลยคือด้วยความที่เรื่องรถบรรทุกตอนนี้เนี่ย
ทะเบียนไม่ติด
โอ้
มันมีเยอะเนี่ยคนสงสัยว่า
อ้าว
เอ๊ะ
สารยาครับ
จ่ายติ๊กเกอร์จ่ายสวยเลยหรือเปล่า
ใช่ ถึงกับกล้าทำผิดกฎหมายจราจรแบบนี้ พร้อมถามเลยนะ ถามบอกว่า
ว่าไงครับทะเบียนไม่ติดว่าไงคร
ตำรวจทางหลวงและสายตรวจไปไหันกันหมด
บ สภ.
เนื่องจากตามกฎหมายค่ะตำรวจเขาจับปรับรถบรรทุกที่วิ่งแช่ในช่องทางขวาได้
พุทธมณฑล
ครับ
นะ เพราะมันมีพรบจราจร
เออ
สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ค่ะ มีหลายมาตราเลยคุณผู้ชม บทลงโทษเนี่ยก็มีด้วยเหมือนกัน โดยเฉพาะถ้าหากแช่ขวาเนี่ยโทษปรับสูงสุด หนึ่งพัน บาทนะคะ
ไม่หรอกแล้วประเด็นคือจริงๆตำรวจอาจจะไม่เกี่ยวหรอก
ทะเบียนไม่ติด
เออ
เรื่องนี้แต่ด้วยความที่เรื่องของปัญหาสติกเกอร์มันเยอะ
อ้าว สารยาครับ
ใช
ใช่ไหมเรื่องกระแสข่าวแล้วล่าสุดอ๋อไม่มีสวยไม่มีอะไรคนก็เอ๊ะ
่
แม่ทำไมมันกล้าวิ่งได้ไม่กลัวกฎหมายเลย
ว่าไงครับทะเบียนไม่ติดว่าไง
จริง
หรือพี่มีอภิสิทธิ์อะไรเป็นพิเศษหรือเปล่า
ครับ สภ.
ค่ะ
ตำรวจเขาก็ต้องเร่งแก้ภาพลักษณ์เหมือนกันนะ
พุทธมณฑล
ค่ะ
ครับ
ยื่น ทะเบียนไม่ติด อ้าวสารยาครับว่าไงครับ ว่าไงครับทะเบียนไม่ติดว่าไงครับสภ.พุทธมณฑลสภ.พุทธมณฑลส่งเข้าประกวด มีติ๊กเกอร์ไหม ยื่น ทะเบียนไม่ติด อ้าวสารยาครับว่าไงครับ ว่าไงครับทะเบียนไม่ติดว่าไงครับสภ.พุทธมณฑลสภ.พุทธมณฑลส่งเข้าประกวด มีติ๊กเกอร์ไหม